อ่านี่นะทุกคนนี่ก็มาถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วนี่ก็คือมีสองอย่างนะ มีอ่าเยลลี่แล้วก็ข้าว อันนี้ก็คือเคยถ่ายหมดแล้ว แต่ว่าอยากถ่ายเอออ่ะ นี่ ไปมานะ เออเนี่ย ทุกคน แล้วก็อันนี้ ไฮโยซื้อมากินอีกแล้วอร่อยนะ ชอบ รสนี้สุดแล้ว นะ ถ้าเป็นรสข้างในเราชอบเอ่อโคล่า นี่ไง อืมสี่สิบเจ็ดเออสี่สิบเก้าแล้ว สี่สิบเก้ายี่ห้า แล้วก็เดี๋ยวมีของหวานด้วยนะก็คือซื้อขนมมาเดี๋ยวจะถ่ายกินไปเรื่อยด้วยนี่กี่โมง บ่ายโมงยี่สิบสามแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายกินไปเรื่อยนะของที่ซื้อมาก็สามสิบเก้าอืมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอยู่ในกินไปเรื่อยอืมนี่แหละ หรือว่าอันนี้จะอยู่ในกินไปเรื่อยด้วยวะ เออไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวจะเขียนว่ากินข้าวมื้อเที่ยงวันที่นี้เออวันที่ห้า อืมมาเดี๋ยวถ่ายไอ้หน้าปกก่อน เออเอาไฮโยมาร่วมด้วย อยู่ในปกหลายแล้ว นี่ เออแล้วก็มีช้อนส้อม อืม อ่ะประมาณนี้นะ